สวัสดีครับนะครับ เพื่อนเพื่อนเปเป้22ล้อนะครับ หาประสบการณ์ครับวันนี้มีสาระดีๆนะครับ สาระดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ผมใส่งานเสร็จแล้วนะครับกำลังจะออกเดินทาง แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนะครับ ถ่ายคลิปบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ เหล็ก ที่เราเห็นกันนะครับพวกรถ10ล้อนะครับรถบรรทุกนะครับ ชอบถือกันนะครับตามข้างทางนะครับ ไม่ใช่นักเลงนะครับเขาไม่ใช่นักเลงนะครับเหล็กนี้มีไว้ทำอะไรนะครับ เคาะยางนะครับเคาะยางเราจะพามาดูนะครับเคาะยางนะครับแบบนี้ เขาถือเพื่อจะเช็คว่ายางรั่วหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันนะครับ เคาะยางเคาะแบบไหน อย่างนี้คือแข็งนะครับแข็งแข็ง เส้นนี้ นะครับแล้วเส้นนี้ แบบนี้รั่วนะครับรั่วนะครับถ้าไม่รั่วมันจะดังแบบนี้นะครับ เสียงมันจะแกนนะแต่ถ้ายางรั่วมันจะดังแบบนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย ดังปุ๊ปุ๊นะครับแบบนี้นะครับ เราเช็คกันให้ทั่วทั้งคันเลย สีเส้นนี้นะครับ อย่างนี้โอเค แข็ง แข็งทุกเส้น อันนี้ยางหน้าดอกมันเยอะเสียงก็เลยดังแบบนี้ จริงๆนะเราใช้วิธีการสังเกตนะครับถ้าเป็นรถหนัก ถ้ายางเส้นไหนไม่รั่วเลยแก้มยางมันจะเป่งตรงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเส้นไหนมันรั่วนะครับเพื่อนๆ วิธีการสังเกตง่ายๆตามประสบการณ์นะครับดูแก้มยางนะครับ เราดูแก้มยางนะ ดูแก้มยางมันจะยิ้มแบบนี้นะ เส้นโน้นมันจะตึงนะแต่เส้นนี้มันจะยิ้มนะครับ จะยิ้ม คือรถเปล่าอาจจะไม่รู้นะครับแต่ถ้ารถหนักขึ้นมาเมื่อไรปุ๊บเรารู้เลยนะเรารู้ว่าแก้มยางมันยิ้มแบบนี้นะครับแล้วก็อยากแน่ใจแล้วก็มาเคาะดู อันนี้แข็ง อันนี้คือเส้นในรั่วนะครับเส้นในรั่ว เส้นในรั่วเดี๋ยวเราจะไปปะกันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปต่อลูกก่อน นะ ไปต่อลูกนะเราถอดลูกไว้ตรงโน้นนะ เราจะไปต่อลูกแล้วก็จะออกเดินทางไปนะครับ เดินทางไป ร้านปะยางนะครับ ถามว่ามันไปได้ไหมมันไปได้ครับผมมันไปได้ครับเพื่อนๆ มันมีอยู่4ล้อติดกันนะครับ รั่วมันรั่วไป1เส้น มันก็มีอีก3เส้นนะครับ ที่มันประคองกันหามกันอยู่นะครับมันก็ สามารถที่จะวิ่งไป ถึงร้านได้นะครับ ถ้าเป็นรถเปล่านะครับ เพื่อนๆก็เวลาจอด นะครับ จอดข้างทาง เคาะยางดูบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีประโยชน์นะครับ ถ้ารถเราใส่งานหนักนะครับ มันจะเห็นง่ายนะ จะเห็นง่าย มันจะเห็นว่าแก้มยางมันยิ้มนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้เราก็ จะออกเดินทางแล้วนะครับ ผมก็เอาสาระมาฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ที่เรามีให้เพื่อนๆนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กันนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงร้านปะยางนะครับ เราจะเข้าไปที่ร้านปะยางนะครับ วันนี้เราต้องทำ นะครับ ทั้งตัวแม่ตัวลูกนะครับ ก็คือตัวแม่เราจะปะ ส่วนตัวลูกเราจะเปลี่ยนเส้นหนึ่งนะครับ ตามผมมาเลย เข้าร้านปะยางกันหน่อย ถนนไม่ดีครับหยอดๆหน่อยครับ เป็นหลุม ร้านปะยางก็จะอยู่หลังปั๊มน้ำมันเก่านะครับ ครับผมเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงร้านยางแล้วนะครับ นี่ก็คือเราจะทำยางทั้งหมด2เส้นนะครับ ตัวแม่มันรั่วเส้นในนะ เส้นใน1เส้น รั่วนะครับ แล้วก็ ตัวลูกเนี่ยเราจะเอา ยางไหลออกนะครับ เอายางเส้นนี้ใส่แทนที่เราใส่มาเนี่ยครับ มาแทนตรงนี้นะ แทนตัวยางอะไหล่ตัวนี้อันนี้เป็นยางอะไหล่ต้องเอาออก แล้วเราจะไปหมุน ยางอะไหล่ลงให้เขานะครับยางอะไหล่ที่แขวนอยู่นะครับ ต้องหมุนลงนะครับ โอเค ครับ เอาเส้นในออกครับ โอเค ได้ ได้ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของช่างไปนะครับ เรารอหมุนยางอะไหล่ขึ้นนะครับ ไปทุกที่นะครับ เราต้องหมุนยางอะไหล่ลงเองนะครับ เขาไม่หมุนให้เรานะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วไงก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ถ้าเสร็จจากตรงนี้เราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่ติดตามรับชมเปเป้22 ล้อนะครับ ไว้ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ มาให้เพื่อนๆ อีกนะครับ วันนี้ก็จะทำการปะยางเปลี่ยนยางนะครับ เสร็จแล้วก็จะออกเดินทางนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามชมนะครับ ผมกับเปเป้22 ล้อหาประสบการณ์นะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม ทางช่องเปเป้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ